สวัสดีค่ะท่านผู้ชม กลับมาพบกันอีกครั้งกับร้านลูกปัดกาดหลวง วันนี้ร้านลูกปัดจะพาท่านผู้ชมไปรู้จักกับหินชนิดหนึ่งที่มีความนิยมอย่างแพร่หลายทั่วโลกค่ะ หินทัวมาลีน ในสมัยก่อน ชาวจีนมักจะนิยมนำมาแกะสลักเป็นเครื่องรางชิ้นเล็กๆพกติดตัว ยามออกเดินทางไปในที่ไกลๆ เพราะเชื่อว่าพลังของธรรมชาติในหินจะช่วยปกป้องคุ้มครองภัยทั้งหลาย ทั้งที่มาจากธรรมชาติ หรือจากสิ่งมีชีวิตด้วยกันเอง หินทัวมาลีนมีหลากหลายสีสัน เช่นเดียวกับหินชนิดอื่นๆค่ะ สีเขียวและสีดำนั้นจะช่วยพาความเจริญรุ่งเรืองมาให้ ช่วยกำจัดสิ่งชั่วร้ายต่างๆออกไป ทำให้จิตใจของเรานั้นสงบ มีความสมดุลทางอารมณ์ นอนหลับสบาย ไม่ฝันร้าย เพิ่มพลังการเผาผลาญไขมันอุดตันในร่างกายค่ะ ในเรื่องของสุขภาพร่างกายนั้น หินทัวมาลีนยังสามารถช่วยบำบัดโรคต่อมน้ำเหลือง กระตุ้นการทำงานของระบบย่อยอาหาร การไหลเวียนเลือดไปเลี้ยงหัวใจ นอกจากนั้นยังเด่นในเรื่องของการบำบัดรักษาแผลในจิตใจ ขจัดความกลัว ความหวาดวิตกค่ะ ในด้านของความรักจะช่วยกระชับความสัมพันธ์ระหว่างคู่รักหรือชายหญิง สร้างความเข้าใจซึ่งกันและกัน เป็นเสน่ห์มหานิยมที่ใครได้อยู่ใกล้ๆก็จะรู้สึกดีกับผู้สวมใส่ค่ะ ในแง่ของการเสริมความมงคลจะขออนุญาตแบ่งตามวันเกิดนะคะ สำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์จะช่วยเสริมอำนาจบารมีให้สูงสง่า มีราศีจับต้องน่าเชื่อถือ ผู้คนยำเกรง ผู้ที่เกิดวันจันทร์ ทัวมาลีนจะช่วยในเรื่องของสุขภาพ อาการเจ็บป่วยจะหาย อายุยืนยาว ผู้ที่เกิดวันอังคารจะช่วยเรื่องบริวาร หรือผู้ที่อยู่ใต้โอวาท เชื่อฟัง ซื่อสัตย์ จงรักภักดีค่ะ ผู้ที่เกิดวันพุธกลางคืน จะเสริมเรื่องทรัพย์ โชคลาภ ตำแหน่งการงาน มีฐานะที่มั่นคง ผู้ที่เกิดวันพฤหัส เสริมสร้างความขยันขันแข็ง มีความเพียรพยายามที่จะทำงานให้สำเร็จผล ผู้ที่เกิดวันศุกร์ จะช่วยเสริมความเป็นสิริมงคล ผู้ใหญ่หรือผู้ที่มีอำนาจจะให้ความรัก ความเมตตา และผู้ที่เกิดวันเสาร์ จะช่วยให้ผู้ใหญ่หรือผู้ที่มีอำนาจเหนือกว่า คอยให้การสนับสนุนการช่วยเหลือค่ะ ท่านผู้ชมท่านใดสนใจทราบสรรพคุณหรือสนใจสั่งสินค้า คลิก ดับเบิลยู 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 ดอท ลูกปัด ดอท คอม นะคะ และอย่าลืมติดตามร้านลูกปัดกาดหลวงได้ใหม่ใน อี พี หน้านะคะ
และอย่าลืมกด subscribe Channel ของเรานะคะ แต่หากลูกค้าท่านใดอยากเข้ามาซื้อสินค้าด้วยตัวเอง สามารถมาตามแผนที่ที่ให้ไว้ได้เลยค่ะ